สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับจอมแจมและแอดมินนะคะ กับรถยนต์มือสองคุณภาพพรีเมียมที่ EtonChoice ค่ะ ออกรถกับ EtonChoice รับไปเลยค่ะ โปรแรงแซงโควิด ขับฟรี 2 เดือน และดอกเบี้ย 0% นาน 10 เดือน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ รถทุกคันค่ะ จะได้รับการอบโอโซนฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ต่างๆ ทุกคันก่อนส่งมอบค่ะ
เอาละค่ะ ตามแอดมินไปดูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Vellfire V นะคะ ปี 2015 ต้องเรียกได้ว่าเป็นปี 2015 ก็จริงค่ะ แต่คุณดูค่ะ ดูสภาพค่ะ เนียนกริบเหมือนรถมือหนึ่งนะคะ คันนี้เจ้าของมือเดียวค่ะ ดูแลดีประดุจลูกหลานเลย เข้าเช็คระยะตลอดนะคะ และที่สำคัญค่ะ ใช้อย่างดีค่ะ เลขไมล์บางๆเลย 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่ค่ะ คุณดูตามขอบประตูนะคะ นี่อยากให้ดูความเนียนค่ะ สีสัน ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือสองนี่บอกใครว่าเป็นรถมือหนึ่งยังเชื่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เยี่ยมจริงๆค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะดูด้านท้ายนะคะ เรียกว่าเชฟบะเชฟบะกันเลยทีเดียวคันนี้ค่ะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าเช่นกันค่ะ เดี๋ยวอยากให้น้องจอบเปิดให้ดูสักนิดนึงค่ะ นี่ ปั๊บเปิดขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ มีปุ่ม ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะเอาปิดให้ดูเลยจ้ะน้องจอมจ๋า เพียงสัมผัสเบาๆค่ะ นี่ปิดเลย สะดวกสบายมากๆนะคะ
สำหรับคันนี้มาในล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ กระจกข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า ส่วนไฟหน้านะคะเป็น LED เปิดปิดอัตโนมัติค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Vellfire V ปี 2015 ค่ะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งค่ะ หน้าตาสไตล์สปอร์ตค่ะ รับรองว่าถูกใจคนที่ชอบรถใหม่ใช้น้อยค่ะ เพราะคันนี้ไมล์แท้นะคะ ไมล์น้อยอยู่แค่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ กับราคาเพียงแค่ 2,270,000 บาท ถ้าออกรถใหม่มือหนึ่งป้ายแดงช่วงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,400,000 บาทเลยค่ะ
เรียกได้ว่าถูกกว่าป้ายแดงถึงล้านกว่าบาทนะคะ ในสภาพที่ว่าเหมือนมือหนึ่งแบบนี้หายากมากๆเลยนะคะ
เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 2,500 ซีซี ดูเลยค่ะ เครื่องใหม่สภาพสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวตามจอมไปดูภายในกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังกึ่งผ้าค่ะ ส่วนเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ memory 3 จุดค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ มากับจอหน้าเพื่อความบันเทิงขนาด 7 นิ้ว พร้อมจอเพดานและกล้องมองหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวตามจอมไปดูห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ประตูนะคะก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวามาพร้อมกับระบบกันหนีบค่ะ
กันหนีบยังไงอย่างนี้น้องจอมคะทดสอบค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ ระบบกันหนีบค่ะ ปั๊บ เขาก็จะไม่หนีบนะคะกระเด้งออกแบบนี้รับรองไม่ถูกประตูหนีบแน่นอนค่ะ
เบาะแถวที่ 2 ค่ะ ก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับที่รองน่องค่ะ เดี๋ยวจอมปรับให้ดูนะคะ
เรียกได้ว่านั่งไปก็สะดวกสบายกันไปนะคะแบบนี้
และนี่เลยค่ะจอเพดานขนาด 15 นิ้วที่จอมพูดถึง
นั่งตรงไหนนะคะความสะดวกสบายความบันเทิงก็เข้าถึงจริงๆค่ะนี่จอ 15 นิ้วนะคะใหญ่โตมโหฬาร
นอกจากนี้นะคะยังมีมูนลูปคู่ที่สามารถเปิดได้กว้างมากๆทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารดูสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังมีไฟในห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง 16 เฉดสีด้วยกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ และยังมีระบบฟอกอากาศนาโนอีอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะตัวนาโนอีนี่นะคะก็จะช่วยฟอกอากาศนะคะช่วยดูแลในเรื่องของฝุ่นนะคะ PM 2.5 ก็ทำลายได้ค่ะตัวไวรัสแบคทีเรียก็ทำลายได้นะคะช่วยให้อากาศภายในห้องโดยสารสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
และคันนี้นะคะยังมีออปชั่นน่าใช้ค่ะกับม่านบังแดด และเบาะแถวที่ 3 นะคะยังสามารถพับเก็บแยกซ้ายขวาทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
น้องจ่อมก็จะพับให้ดูนะคะเรียกได้ว่า สาวๆก็พับได้ค่ะง่ายๆเลยพับขึ้นไปนะคะแบบนี้ จึ๊บ สามารถเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บของได้อย่างง่ายดายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Vellfire V ปี 2015 คันนี้ รับรองได้เลยค่ะว่าสภาพนางฟ้ากับไมล์แท้ค่ะ เพียงแค่ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับราคาเพียงแค่ 2,270,000 บาทค่ะ ก็ได้รถสภาพเหมือนใหม่ไปพร้อมใช้งานกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าถูกกว่ารถใหม่มือหนึ่งป้ายแดงนะคะเป็นล้านเลยแต่ว่าได้สภาพนี้สภาพเรียกว่าไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่ารถมือสองนะคะใหม่มากๆใครที่ยังตัดสินใจอยู่ไม่รีบเข้ามาดูระวังจะอดนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กับโปรแรงแซงโควิด ใครที่กำลังเล็งหารถยนต์มือ 2 คันไหน ที่ EtonChoice ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคันค่ะขับฟรี 2 เดือน และดอกเบี้ย 0% นาน 10 เดือนค่ะ ใครที่สนใจนะคะเข้ามารับชมรถตัวจริง หรือทดลองขับค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม EtonChoice นะคะ ทั้ง 2 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์และสาขารัชดาค่ะ และอย่าลืมกดติดตามข่าวสารต่างๆของ EtonChoice นะคะ ได้ที่ช่องทางออนไลน์ Facebook IG Twitter Line และ YouTube ที่ ETONGROUP ค่ะ
และสำหรับใครที่ชอบนะคะ รถยนต์มือสองคุณภาพระดับพรีเมียมค่ะ จาก EtonChoice ของเรา อย่าลืมค่ะ สนใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงดูกันได้นะคะ และอย่าลืมค่ะ กดติดตามเพื่อให้ทราบข่าวสารในคลิปครั้งต่อไปของเรานะคะ ว่าเราจะพามาดูEtonChoice สวยๆ คันไหนอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องจอมแจมและแอดมินขออนุญาตลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ